บันก็มีการครอบครองของทุกคนอยู่ละ
ตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อน
อยู่อาศัยทำกินในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติมีเป้าหมายดำเนินการในจังหวัด หนึ่งแสนห้าหมื่นสามร้อยสี่สิบ รายได้อยู่อาศัยทำกินอย่างถูกต้องตามกฎหมายการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดพัฒนาระบบไฟฟ้าสี่โครงการและพัฒนาแหล่งน้ำสิบเอ็ดโครงการนอกเหนือจากการได้ที่ดินทำกินที่อยู่อาศัยสามารถพัฒนาสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานได้แล้วในพื้นที่ดังกล่าวยังได้มีการสนับสนุนพัฒนาอาชีพที่เป็นมิตรต่อ
ชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เคารพอย่างสูงครับ ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เพาะปลูกพืชชนิดหนึ่ง ที่ปลูกกันมากเพราะราคาดีก็คือยางพารา ดังนั้นถ้าแม่น้ำน่านแห้ง แม่น้ำเจ้าพระยาก็จะแห้งตามไปพื้นที่ป่าเนี่ย ก็มีการพัฒนาโครงการอะไรหลายๆอย่าง ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งในนั้นก็คือภูฟ้า ชื่อภูฟ้าเนี่ยเป็นมาจากชื่อตำบลครับคือตำ
ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านค่ะท่านชัยนรงค์วงศ์ใหญ่ สอง
ผมนายสุรชัย อัจฉรบุญ อธิบดีกรมป่าไม้ ในนามผู้จัดงานขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นอย่างสูงล้านกว่าไร่นะครับที่เหลืออีกหนึ่งล้านกว่าไร่นะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ สำหรับวันนี้ก็มี
ท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับ ท่านรองปลัดท่านอธิบดีท่านผู้ตรวจท่านผู้บริหาร กระทรวงทรัพยากร ถ้าเราสามารถรักษาทรัพยากรตรงนี้ไว้ให้ลูกให้หลานเราได้ เหมือนกับที่ผมได้บอกนะครับว่าความล่าช้าก็คือความอยุติธรรมอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งต่างๆธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาในนามของตัวแทนรัฐบาลนะโครงการนี้เริ่มตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะครับ ผมนะก็ต้องยอมรับว่า ก็จะมีบ้างที่แบบ ออกนอกแถวแต่ส่วนใหญ่นะครับเป็นข้าราชการที่อยู่ในแถว บางครั้งนะครับ รักษาไว้ ให้กับลูกให้กับหลานนะครับให้กับคนหน้า
คุณอย่างสูงค่ะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อนแห่งชาติและมอบโครงการสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานค่ะคือหนังสืออนุญาตแล้วนะคะ พี่น้องชาวจังหวัดน่านจะมีพื้นที่ทำกินค่ะที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้และสร้างความสุขความมาไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำถนนหนทางไฟฟ้าค่ะแล้วเราก็จะได้ที่จะนำไปใช้ในป่าชุมชนค่ะปรบมือให้ดังๆเลยค่ะ นี่นะคะตรงนะคะยินดีด้วยนะคะ ดีใจกับท่านด้วยค่ะ เราค่ะ รบทั้งและสุดท้ายค่ะท่านตัวแทนป่าชุมชน นี่คือเงินอุดหนุนกิจกรรมบริหารงานป่าชุมชนนะคะและลูกหลานสืบต่อไปค่ะขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ นี่คือภาพประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญนะคะและภาพต่อไปค่ะเรารักน่านดังๆหน่อยแล้ว เรารัก เรารัก เรา รักน่านมองไปที่ด้านบนเวทีปรบมือดังๆพี่น้องบอกว่าจะนั่งอยู่แล้วก็ได้มาเจอท่านรัฐมนตรีน่ารักไหมเจ้า น่ารักไหมเจ้าและหากว่าอยากจะ
ได้นำเสนอเรื่องของข้อมูลป่าชุมชนในจังหวัดน่าน นะครับ โดยมีประธานป่าชุมชนนะครับ วันนี้ที่มาด้วยตนเอง ป่าชุมชนในจังหวัดน่านมีสาม
ว่าอะไร ตามค่ะ น่าถูกต้องค่ะ น่ารักมากนะคะ เราได้ เปลี่ยนกันไปแล้วค่ะเป็นต้นไม้ให้